เฉลย answer และคำอธิบาย explanation ตัวเลือกที่ถูกต้อง คือ 3. Has ประโยคที่สมบูรณ์ Has our French teacher lived in Thailand since 2010? ครูสอนภาษาฝรั่งเศสของเราอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2010 ใช่ไหม Insight การตรวจสอบความรู้เรื่อง tenses โดยเฉพาะ present perfect tense และการใช้กริยาช่วย auxiliary verbs 1. การระบุ tense จากคำบอกเวลา สังเกตคำว่า since 2010 since บวกปีหรือเวลาที่ระบุ since เป็นคำสำคัญที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์เริ่มต้นในอดีต คือปี 2010 และดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หรือเพิ่งเสร็จสิ้น โครงสร้างประโยคที่ใช้สำหรับเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากอดีต จนถึงปัจจุบัน คือ present perfect tense 2. โครงสร้าง present perfect tense โครงสร้างของ present perfect tense คือ ประโยคบอกเล่า subject บวก has หรือ have บวก v3 คือ past participle ประโยคคำถาม คือ has หรือ have บวก subject บวก v3 คือ past participle ในโจทย์มี lived ซึ่งเป็น v3 อยู่แล้ว จึงยืนยันว่าเป็นโครงสร้างของ present perfect tense 3. การเลือกใช้ has หรือ have การเลือกใช้กริยาช่วย has หรือ have ขึ้นอยู่กับประธาน subject have ใช้กับประธานพหูพจน์คือ plural เช่น I, you, we, they, the teachers. Has ใช้กับประธานเอกพจน์คือ singular เช่น he, she, it, our French teacher. วิเคราะห์ประธาน ประธานคือ our French teacher ครูสอนภาษาฝรั่งเศสเพียงคนเดียว ซึ่งเป็นเอกพจน์คือ singular ดังนั้นกริยาช่วยที่ถูกต้องคือ has 4. การตัดตัวเลือกที่ไม่ถูกต้อง 1. Have ผิด เพราะใช้กับประธานพหูพจน์ 2. Had ผิด เพราะใช้สร้าง past perfect tense ซึ่งไม่ตรงกับคำบอกเวลา since 2010 4. Having ผิด เพราะเป็นรูปกริยาที่เติม ing ไม่สามารถใช้เป็นกริยาช่วยนำหน้าประโยคคำถามใน tense นี้ได้
เจาะข้อสอบวิชาแบบธรรมเนียมทหาร โดย อาจารย์ปุญ ปัญหาสอบถามว่า ผู้ใดต่อไปนี้ปฏิบัติได้ถูกต้อง ก สิบเอกอนุรักษ์ทำหน้าที่แทนจ่ากองร้อยเมื่อจ่ากองร้อยไม่อยู่ ข ร้อยตรีอันโท ลงนามแทนผบ.พันในหลักฐานเงินกู้ ง ร้อยเอกมาเนตร ลงทัณฑ์พลทหารสังกัดกองร้อยอื่น งองูจ่าสิบเอกประทีปฝึกทำหน้าที่นายทหารสัญญาบัตร ลงนามแทนผชฝ1
A ผู้ปฏิบัติ การปฏิบัติ ความถูกต้อง คำอธิบายประกอบกไก่สิบเอกอนุรักษ์ทำหน้าที่แทนจ่ากองร้อยเมื่อจ่ากองร้อยไม่อยู่ ถูกต้อง โดยทั่วไปทหารชั้นประทวนที่มีอาวุโสสูงสุด เช่น จ่าสิบเอก จ่าสิบโท หรือจ่าสิบตรีตามลำดับ และรวมถึงสิบเอก สามารถทำหน้าที่แทนผู้บังคับบัญชาชั้นประทวนที่ไม่อยู่ได้ ตามหลักการผู้มีตำแหน่งยศ หรืออาวุโสรองลงมา ปฏิบัติหน้าที่แทนเป็นการชั่วคราว ในกรณีที่ไม่มีผู้รักษาราชการแทนที่แต่งตั้งไว้เฉพาะ ขอไข่ ร้อยตรีอันโท ลงนามแทนผบ.พันในหลักฐานเงินกู้ ไม่ถูกต้อง การลงนามในอดีตเอกสารสำคัญที่เกี่ยวกับการเงิน เช่นหลักฐานเงินกู้ของหน่วยงาน โดยเฉพาะการลงนามแทนผู้บังคับบัญชาระดับสูงผบ.พันคือผู้บังคับกองพัน ต้องได้รับมอบอำนาจโดยตรง และเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น โดยทั่วไปผู้ลงนามแทนจะเป็นรองผู้บังคับหน่วย รองผบ.พันหรือผู้ช่วยผู้บังคับหน่วยเท่านั้น เช่น ฝอ1อาจจะเซ็นแทนได้บ้าง หากได้รับมอบ แต่โดยหลักการแล้ว การลงนามในหนังสือราชการที่ต้องมีตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตรกำกับ จะต้องเป็นนายทหารสัญญาบัตรเท่านั้น ผอ1คือผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน หรือกำลังพล ปกติคือยศร้อยเอกหรือสูงกว่า คอควาย ร้อยเอกมาเนตร ลงทัณฑ์พลทหารสังกัดกองร้อยอื่น ไม่ถูกต้อง อำนาจในการลงทัณฑ์เป็นของผู้บังคับบัญชา โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้กระทำผิดเท่านั้น ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยทหาร ผู้บังคับบัญชาจะสั่งลงทัณฑ์ผู้ใต้บังคับบัญชาที่กระทำผิดวินัยทหารได้ ซึ่งหมายถึงผู้ที่อยู่ในสายการบังคับบัญชาของตน การลงทัณฑ์ทหารที่สังกัดกองร้อยอื่น ซึ่งไม่ได้อยู่ในสายการบังคับบัญชาโดยตรงนั้นทำไม่ได้ ยกเว้นในกรณีเฉพาะ เช่นการควบคุมตามพรบว่าด้วยวินัยทหารมาตรา 11 ที่ผู้มีอำนาจสั่งลงทัณฑ์เฉพาะในระหว่างที่ควบคุมอยู่ งองู จ่าสิบเอกประทีปฝึกทำหน้าที่นายทหารสัญญาบัตร ลงนามแทนผชฝอ1ไม่ถูกต้อง ทหารชั้นประทวนจ่าสิบเอก ไม่สามารถลงนามแทนทหารชั้นสัญญาบัตรได้ แม้จะเป็นการฝึกทำหน้าที่ก็ตาม เว้นแต่จะได้รับมอบอำนาจให้ปฏิบัติราชการแทนโดยเฉพาะเจาะจงในบางภารกิจ แต่โดยหลักการแล้ว การลงนามในหนังสือราชการที่ต้องมีตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตรกำกับ จะต้องเป็นนายทหารสัญญาบัตรเท่านั้น ผชฝอ1คือผู้ช่วยนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน หรือกำลังพล ปกติคือยศร้อยเอกหรือสูงกว่า
การเรียงลำดับความให้เหมาะสมคือ ข ง ก ค ลำดับที่เหมาะสม คือ ข ง ก ค ลำดับข้อเหตุผลในการเรียงลำดับ 1. ข การนำวัวนำควายมาใช้แรงงาน เกิดขึ้นไม่น้อยกว่า 5,000 ปีมาแล้ว เป็นการเปิดประเด็นด้วยข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่อง 2. ง การใช้แรงงานวัวควาย จึงเป็นจุดเปลี่ยนของพัฒนาการด้านแรงงาน เป็นข้อสรุปที่ตามมาจากข้อขอ ที่กล่าวถึงจุดเริ่มต้น ว่าการใช้แรงงานนี้มีความสำคัญอย่างไร 3. ก ดังหลักฐานภาพแกะสลักบนแผ่นหิน ที่ปราสาทหินนครธม กัมพูชา เป็นการนำเสนอหลักฐานมายืนยันข้อความที่กล่าวมาทั้งหมด ขอและงอ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ 4. ค หากไม่มีวัวควายมาลากไถ ก็คงจะไม่มีใครคิดถึงการใช้แรงงานอื่น ๆ เป็นการขยายความหรือข้อคิดเห็น เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของวัวควาย ว่าเป็นต้นแบบของการใช้แรงงานอื่น ๆ ซึ่งเป็นบทสรุปเชิงความคิด สรุป หลักการเรียงลำดับ การเรียงลำดับความที่ดีควรเป็นไปตามหลักการเริ่มต้น ข้อเท็จจริง ไปสู่ขยาย หรือสรุป ความสำคัญ ไปสู่สนับสนุน หลักฐาน และจบ ข้อคิด หรือบทสรุปเชิงความคิด
เฉลย answer และคำอธิบาย explanation ตัวเลือกที่ถูกต้อง คือ 3. Has ประโยคที่สมบูรณ์ Has our French teacher lived in Thailand since 2010? ครูสอนภาษาฝรั่งเศสของเราอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2010 ใช่ไหม Insight การตรวจสอบความรู้เรื่อง tenses โดยเฉพาะ present perfect tense และการใช้กริยาช่วย auxiliary verbs 1. การระบุ tense จากคำบอกเวลา สังเกตคำว่า since 2010 since บวกปีหรือเวลาที่ระบุ since เป็นคำสำคัญที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์เริ่มต้นในอดีต คือปี 2010 และดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หรือเพิ่งเสร็จสิ้น โครงสร้างประโยคที่ใช้สำหรับเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากอดีต จนถึงปัจจุบัน คือ present perfect tense 2. โครงสร้าง present perfect tense โครงสร้างของ present perfect tense คือ ประโยคบอกเล่า subject บวก has หรือ have บวก v3 คือ past participle ประโยคคำถาม คือ has หรือ have บวก subject บวก v3 คือ past participle ในโจทย์มี lived ซึ่งเป็น v3 อยู่แล้ว จึงยืนยันว่าเป็นโครงสร้างของ present perfect tense 3. การเลือกใช้ has หรือ have การเลือกใช้กริยาช่วย has หรือ have ขึ้นอยู่กับประธาน subject have ใช้กับประธานพหูพจน์คือ plural เช่น I, you, we, they, the teachers. Has ใช้กับประธานเอกพจน์คือ singular เช่น he, she, it, our French teacher. วิเคราะห์ประธาน ประธานคือ our French teacher ครูสอนภาษาฝรั่งเศสเพียงคนเดียว ซึ่งเป็นเอกพจน์คือ singular ดังนั้นกริยาช่วยที่ถูกต้องคือ has 4. การตัดตัวเลือกที่ไม่ถูกต้อง 1. Have ผิด เพราะใช้กับประธานพหูพจน์ 2. Had ผิด เพราะใช้สร้าง past perfect tense ซึ่งไม่ตรงกับคำบอกเวลา since 2010 4. Having ผิด เพราะเป็นรูปกริยาที่เติม ing ไม่สามารถใช้เป็นกริยาช่วยนำหน้าประโยคคำถามใน tense นี้ได้
22 โครงการทหารพันธุ์ดี เป็นโครงการที่กองทัพบก ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากว่า 4 ปี ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่หน่วยทหารทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นกว่า 106 หน่วย โดยเป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ เพื่อการบริโภคให้กับกำลังพลและครอบครัว ตลอดจนประชาชนรอบค่าย อยากทราบว่าโครงการทหารพันธุ์ดี เป็นการปฏิบัติตามแนวทางพระราชทานของใคร ตอบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี